บทเพลงส่งท้ายนะครับ ค่ำคืนนี้ ไหวไหมครับแม่ ไหวนะ โอเคครับกับบทเพลง แรงใจหน้าจอนะครับอะไร ให้เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หายไม่บ่น แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หายผ่านเดือนผ่านวัน เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ บากบั่นทำงาน ทุกวันไม่เคยแน่นาย โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจมันคงเสมอ จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมีเธอ ข้างทางจะไม่พลั้งเผลอเพราะรู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อ ก็หาย สักวันเถอะนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่ หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถอะนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถอะนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม คนใน จอ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะ อ่ะมาแม่ดูชัดๆ โอ้โหแม่ลูกแม่ตื่นเต้นกว่าแม่อีกนะครับตอนนี้ โอ้ขอบคุณมากฮะ โอเคโอเค เอนะฮะ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านมากนะครับนี่ก็ห่างเวทีมามันสามอาทิตย์ได้นะฮะวันนี้กลับมาครั้งแรกและแน่นอนว่าหายคิดถึงแน่นอนครับเพราะเดือนนี้ก็เราจะอดหลับอดนอนไปด้วยกันนะครับแม่ นะขอขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับแม่ ย้อนแสงอะตรงเนี้ยอย่ามานี้ นี่แหละนี่แหละเห็นชัดละโอเค โอเคนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับแม่ ครับ โอเคครับ กลับบ้านปลอดภัยครับ หนาวนี้ฤดีพี่สันสถานใช่ไหมแม่ นี่นะประมาณนี้ ครับ
เออน้องไรอันคะ น้องไรอันคะพี่คาดว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้ตีหนึ่งก็ไม่ได้กลับกรุงเทพนะจ๊ะ ขออนุญาตเป็นเซลฟี่รวมกันเลยดีไหมจ๊ะ มาเลยจ้ะเดี๋ยวเราเซลฟี่รวมเลยเราจะอยู่ในกรอบรูปของน้องไรอันนะจ๊ะเดี๋ยวไปติดตามในเพจของน้องได้
ครับ
ถ้าอยู่แบบนี้แต่กลับกรุงเทพ
เอาพร้อมค่ะขย่งค่ะขย่งค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าขย่งจ้า เราจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะเดี๋ยวเซลฟี่ร่วมกันเลยเพราะว่าถ้า ทุกท่านส่งมือถือให้น้องนี่ตีหนึ่งไม่ได้กลับกรุงเทพแน่นอนน้องไรอันนะคะพรุ่งนี้มีงานตอนเช้าด้วย เอาส่ง mini heart มาจ้า mini heart มาส่งใจให้น้องไรอันกันหน่อย โอ้โหน่ารักจริงๆค่ะแฟนคลับ บัตร บัตรหนึ่งล้านบาทอยู่ข้างหน้าบัตรหกแสนอยู่ด้านหลังก็ยังส่งกำลังใจให้น้องไรอันนะคะ เอาอย่าส่งมืออย่างเดียวจะส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตจ้า
ครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มางานในวันนี้นะฮะไปพบกันครั้งหน้านะครับ พรุ่งนี้ที่ศรีราชา พรุ่งนี้นะครับใครอยากจะเจอได้ที่ศรีราชานะครับชลบุรีนะครับเจอกันนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพบกันงานหน้าครับ
ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตค่ะติดตามน้องได้ตามช่องทางต่างๆที่น้องแจ้งไว้ ขอบคุณค่ะแม่แม่ได้เซลฟี่แล้วหนูก็ต้องได้เหมือนกันนะจ๊ะไม่น้อยหน้ากันเลย เอาละค่ะเดี๋ยวน้องไรอันจะเดินทางกลับแล้ววันนี้ขอบคุณน้องไรอันกา